สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นนะครับเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปนะครับ วันนี้เรามาเฉลยข้อที่ 12 กันข้อที่ 12 โจทย์ถามว่า เมื่อนายกรัฐมนตรีถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดกฎหมายกำหนดให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้รองนายก รัฐมนตรีดำเนินการตามข้อใด กไก่ทำการแทนในตำแหน่งขอไข่ปฏิบัติราชการแทนคอควายรักษาราชการแทนงองูปฏิบัติหน้าที่แทนจอจานไม่มีข้อใดกล่าวถูกต้องข้อนี้ตอบข้อไหนครับข้อนี้ตอบข้ององูนั่นเองปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับ อยู่ใน พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพ.ศ. 2534 และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 8 พ.ศ. 2553 นะครับในมาตรา 10 นั่นเองอยู่ใน วรรคที่ 4 นะครับก็คือให้คณะรัฐมนตรีมอบหมาย ให้รองนายกคนใดคนหนึ่งปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับวันนี้สวัสดี